สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Chatgen channel by ครูแหม่มนะคะสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมค่ะเราจะพาท่านผู้ชมนะคะมาเยี่ยมชมนะคะฟาร์ม YZ สันติฟาร์มนะคะท่านผู้ชมค่ะแน่นอนค่ะหลายๆปีที่ผ่านมาเราไม่ได้มีโอกาสได้มาที่ YZ สันติฟาร์มเลยวันนี้มีโอกาสมาแล้วนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เป็นข่าวดีอย่างยิ่งที่ทาง YZ สันติฟาร์มได้เปิดนะคะเปิดแบ่งพันธุกรรมนะคะเป็นฤดูการแบ่งแบ่งพันธุกรรมให้กับเกษตรกรหรือผู้สนใจที่ที่จะมาเลี้ยงวัวบราห์มันเลือดร้อยให้กับ สู่เกษตรกรเนาะนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับคุณหมอเม่นนะคะว่าวันนี้มีอะไรบ้าง big sale ครั้งนี้มีกี่ตัวราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะคะมีพันธุกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับหมอเม่นกันเลยค่ะสวัสดีค่ะหมอเม่นค่ะ
ครับสวัสดีครับอ่าผมหมอเม่น
ค่ะ
YZ สันติฟาร์มนะครับอ่าวันนี้ก็พอดีมีโอกาสเจอกับครูแหม่ม
ค่ะ อือฮึ
ครูแหม่มก็ พอดีวันนี้ก็จะพามาชมอ่าวัวที่เราเปิดเป็น week sale ของรอบเดือนเดือนนี้นะครับ แล้วก็ปกติเราก็จะเปิดอ่าทุกๆ สอง เดือนอ่าก็จะมีทั้ง
ค่ะ
อ่าวัวหย่านมใช่ไหมครับทั้งเพศผู้เพศเมียตัวอ่อนแช่แข็งน้ำเชื้อ แล้วก็พวกสารเสริมต่างๆ ที่เกี่ยวกับอ่าของฟาร์มนะครับ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยววันนี้เราก็จะพามาดูตัวอย่างอ่ามันก็อาจจะมีบางตัวที่อ่ามีการจองไปก่อนล่วงหน้านะในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็ตัวที่ยังว่างอยู่เดี๋ยวเราจะพามาชมว่าอ่าแต่ละตัวราคาเท่าไหร่อะไรครับพันธุกรรมไหน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
โอเค
อ่าเบื้องต้นก็ถ้าเป็นเพศผู้นะครับเพศผู้หย่านมตั้งแต่อายุตั้งแต่ เจ็ด เดือนขึ้นไป ก็จะอยู่ประมาณที่อ่าห้าหมื่นถึง หนึ่งแสนบาท อ่าถ้าเป็นเพศเมียหย่านมทั้งสีเทาสีแดง
อืม
แล้วก็อยู่ประมาณที่อ่าสองแสนถึงห้าแสนบาท ครับเดี๋ยววันนี้ก็จะพามาชมเป็นตัวอย่างประมาณ
ค่ะ
อ่ารอบนี้ก็จะมีเพศเมียอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ตัวครับแล้วก็เพศผู้อยู่ประมาณ
ค่ะ
สี่ถึงห้า ตัวด้วยกันครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปไปดูกันเลยเนาะหมอเม่นเนาะ
อ่า ใช่ครับ
ว่าวันนี้ตัวอย่างพันธุกรรมที่จะแบ่งไปให้กับ เกษตรกรหรือผู้สนใจนะคะมีอะไรบ้างเริ่มจากตัวแรกเลยค่ะหมอเม่นค่ะ
อ่า อย่างตัวแรกตัวนี้จะเป็นวัวสาวนะครับ อายุ สิบหก เดือน
อือฮึ
อ่าตัวนี้เป็นวัวอ่าเพศเมียสีแดง
ค่ะ
ตัวนี้อ่าพ่อเขาคือ เอช เค Blue Pin เก้าเก้าแปด ก็ถือว่าเป็นอ่าน้ำเชื้อนอก
ค่ะ
นะครับ ตัวนี้เป็นพ่อ เป็นอ่าวัวแดงที่มีลักษณะโครงสร้างที่อ่าสามารถไปเป็นแม่พันธุ์ได้ง่าย สามารถไปให้ลูกได้ครับ แล้วก็เป็นวัวสาวที่ใกล้ผสม
ค่ะ
ตัวนี้ราคาอยู่ที่อ่า สี่แสนห้าหมื่น บาท
ค่ะ
อ่าตัวนี้ก็ ใกล้ได้ผสมพันธุ์แล้วครับ ก็คือ
กี่เดือนแล้วคะหมอเม่นคะ
อ่าประมาณ สิบหก เดือนครับ
สิบหกเดือนแล้วนะคะ
อ่าก็อีก สามถึงสี่ เดือนก็สามารถ ผสมได้นะครับ แล้วก็
ค่ะ
อ่าตัวนี้ก็จะ สามารถให้ลูกได้เร็วกว่าวัวตัวอื่นเพราะว่าอายุค่อนข้างเยอะกว่าเพื่อนครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เรื่องของโครงสร้างต่างๆ ก็จะเป็นวัวที่มีโครงสร้างที่อ่า
ค่ะ
ค่อนข้างดีครับ มีกล้ามเนื้อดี อ่า
อืมสำหรับแม่พันธุ์ตัวนี้เนาะ
แล้วก็ อ่าสีแดง
ค่ะ
ครับ เป็นวัวสีแดง
ค่ะมาเลยตัวที่สองเลยค่ะหมอเม่นคะ
ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองก็จะเป็นอ่าลูกวัวเพศผู้นะครับตัวอายุประมาณเจ็ดเดือน
ลูกวัวเพศผู้
ตัวนี้ก็เป็นหย่านม
ค่ะ เป็นยานมเพศผู้พันธุกรรมอะไรคะ
ตัวนี้ก็ใช่ครับ อ่าตัวนี้จะเป็นพ่อพันธุ์ที่เราบีดขึ้นมาเองครับ พ่อพันธุ์เป็นอ่าสายเอลโมแมนโซ
อือฮึ
อ่าครับ
เป็นเพศผู้กี่เดือนแล้วคะนี่
ใช่ครับ ตัวนี้เจ็ดเดือนครับถ้าเพศผู้สีแดงว่าตัวนี้ก็เปิดที่
ค่ะ
แปดหมื่นห้าพัน บาท
อืมแปดหมื่นห้าพันบาท
ตัวนี้ก็ส่วนใหญ่ตัวผู้ที่ก็จะเป็นอ่าสามารถนำไปคุมฝูงได้ลักษณะค่อนข้างดีครับกล้ามเนื้อชัดเจนมีชีสกระชับอะไรเงี้ยครับเป็นวัวแดงแล้วก็มีพวกหางดำไข่ดำอะไรเงี้ยครับเป็น
ค่ะ ค่ะ อืมเข้าตำรา
ใช่ครับ
ใครที่สนใจอยากจะเอาไปเป็นพ่อคุมฝูงเนาะค่ะในอนาคตก็ทักมาได้นะคะมาดูตัวต่อไปเลยค่ะ
ใช่ อ่าตัวต่อไปก็เป็นเพศเมียสีเทาครับ
ค่ะ เพศเมียสีเทา
ตัวนี้อายุ สิบเดือน
สิบเดือน
ครับสิบเดือนเป็นเพศเมียสีเทาที่มีอ่าเป็นวัวเทาที่มีลักษณะโบ๊ท
อ่าลักษณะโบ๊ท
ค่อนข้างชัดเจนครับ
อ่าลักษณะโบ๊ทยังไงคะหมอเม่นบางคนยังไม่เข้าใจ
อ่า ก็คืออ่าโบ๊ทก็คือเป็นวัวเทาที่มี เช่นอ่าปากดำขอบหูดำ
อ่าฮะ
อวัยวะเพศ ดำชัดเจนแล้วก็จะมีสีที่จะไม่ได้ขาว
อืม ค่ะ
ขาวมากก็จะมีลักษณะมีเป็น
มีเหลือบๆสีอ่าสีดำๆเข้ามาแซมใช่ไหมคะ
เทาๆใช่ครับอ่าถ้า ใช่ครับ
นี่เขาเรียกว่าวัว วัวโบ๊ทใช่ไหมคะอ่า
วัวโบ๊ทอ่า สามารถใช่ครับอย่างพวกนี้ก็สามารถเอาไปต่อยอดเป็นวัวแดงได้ง่าย
อ๋อคือถ้าเราผสมตัวพ่อพันธุ์ที่เป็นสีแดง
อ่า ใช่
มันก็จะมีโอกาสที่จะได้ลูกเป็นสีแดงถูกไหมคะแต่ถ้าจะไปผสมวัวเทาล่ะคะหมอเม่นได้ก็ออกเทาเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ วัวเทาก็ ใช่ครับได้ได้เหมือนกัน
อืมค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะชอบแบบไหนอะไรครับอ่าตัวนี้พันธุกรรมเป็นลูกอ่า
ค่ะ ตัวนี้เริ่มต้น
ซี ซี อี ไล สี่ร้อยทับหนึ่ง
อ๋อลูกของอีไลใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับ อ่าพอดีแม่เขาจะเป็นวัวเทา
ค่ะ
วัวเทาครับแล้วก็เอาใส่อีไลลูกก็เลยจะออกมาเป็นสีเทา
ค่ะ ก็ตัวนี้เปิดราคาที่เท่าไหร่คะ
ตัวนี้ก็จะมีเรื่องของอ่าโครงสร้างที่ค่อนข้างดี หลังตรงอะไรเงี้ยครับถ้าสมมติเรา
อืม อ่าลักษณะเด่นเขา
อ่าลักษณะของวัวบราห์มันใช่ไหมครับหลังตรงลำตัวเป็นสี่เหลี่ยม
ค่ะ ค่ะลำตัวเป็นสี่เหลี่ยม
ตัวนี้ก็จะได้เปรียบในเรื่องของ black pigment ที่ชัดเจน
อืม
ตัวนี้เปิดไว้ที่อ่าสามแสน
สามแสนบาทเป็นเพศเมียใช่ไหมคะ
บาท ใช่ครับเป็นเพศเมียครับ
โอเคค่ะอายุกี่เดือนแล้วคะตัวนี้
ตัวนี้สิบเดือนครับ
สิบเดือนแล้วค่ะ
สิบเดือน ใช่
อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา <laughs> อ่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างตัวอย่างคร่าวๆจริงๆแล้วก็มีอีก
เอาเป็นตัวอย่าง
เจ็ดถึงแปด ตัวที่มีลักษณะคล้ายๆกันที่เป็นอ่าทั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
น้ำเชื้อนอกอะไรเงี้ยครับน้ำเชื้อพ่อพันธุ์ ที่เกิดจากฟาร์มของเรา ตัวนี้มาแล้วก็
อืม
โชว์เลยครับ
อ่า ส่วนตัวนี้เลยเนาะ
ตัวนี้ก็เป็นลูกอ่าอีไลเหมือนกับตัวเมื่อกี้ครับ
อ่าอันนี้ก็เพศเมียเหมือนกันเหรอคะ
เป็นเมียเหมือนกันครับอายุก็
ค่ะ
อ่าเป็นน้องตัวนั้นสัก เดือนสองเดือนอันตอนนี้อยู่ประมาณแปดเดือน
อือฮึ อืมหย่านมที่นี่เริ่มต้นที่เจ็ดเดือนเหรอคะหมอเม่น
ใช่ครับอ่า
อ๋อปล่อยที่เจ็ดเดือนเริ่มหย่านมที่เจ็ดเดือนนะคะอันนี้ราคาเปิดไปที่เท่าไหร่คะ
ตัวนี้ก็เท่ากันครับตัวนี้ก็สามแสนบาท
สามแสนบาทนะคะแต่อายุจะน้อยกว่าทางนู้นนิดนึง
ใช่ครับอายุก็จะน้อยกว่า
ค่ะเป็นนี้เป็นพันธุกรรม
อ่าตัวนี้ลูกอ่าอีไลสี่ร้อยทับหนึ่งครับ
ไปค่ะแล้วเราไปต่อที่ตัวต่อไปนะหมอเม่นเนาะ
อ่าตัวต่อไปก็จะเป็นวัวแดงครับตัวนี้ก็แดง
ค่ะ จะเป็นวัวแดง
ตัวนี้ลูกอ่า
นะคะ
อีไลสี่ร้อยเหมือนกันครับอายุสิบสามเดือน ตัวนี้ก็จะเป็นถ้าใครชอบนะครับวัวแดงที่
อืม
แดงทั้งตัวไม่มีด่างไม่มีลายแดงมีขีบหูดำอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
เยอะ ตัวนี้เป็นลูกอีไลสี่ร้อย
คือตัวนี้ ค่ะเพศเมีย
เพศเมีย
ค่ะเปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่คะหมอเม่นคะ
ตัวนี้เปิดไว้ที่ สามแสนห้าครับ
สามแสนห้านะคะอายุ
สิบสามเดือน
สิบสามเดือนโอ้ก็ปกติถ้าเป็นสิบสามเดือนอย่างนี้เราจะเออไม่ใช่สิบสามเดือนแล้วเราจะเริ่มผสมที่อายุเท่าไหร่คะหมอเม่น
ถ้าผสมก็อยู่ประมาณอ่าสิบเจ็ดถึงสิบแปดเดือนครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับโครงสร้างของวัว
สิบเจ็ดเดือนอ๋อหมายความว่าเราเลี้ยงไปแค่สี่ห้าเดือน
ใช่ครับตัวนี้ก็
เราก็สามารถผสมได้เลย
ใช่ครับก็น่าจะประมาณต้นปีหน้าอ่าครับก็
อ๋อ ค่ะอันนี้ก็
สามารถแบบผสมได้เป็นแม่พันธุ์ที่ดีได้ครับ
ค่ะ
ใครชอบเพศเมียสีแดงเข้ม
จัดไปเนาะหมอเม่น
ๆแล้วก็อันนี้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างครับที่เหลือก็จะเป็นอ่าวัวที่อยู่ในฝูง
นี่นะคะสามแสน ค่ะ
ก็จะเป็นอายุตั้งแต่แปดเดือนขึ้นไปทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับก็มีพันธุกรรมทั้งอ่าพันธุกรรมของเราเองนะครับแล้วก็ลูกวัวนอกก็จะเป็นลูกอ่า
เออก็ อืม
ซี ที Jack ลูกเบอร์แคทนะครับลูกไอไลน์สิบทับสอง
อืม
ลูกอ่ามิก นะครับต่างๆลูก
ค่ะ ตัวนี้ก็คือหย่านมทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นวัวหย่านมก็คือพร้อม อ่าตีเบอร์เรียบร้อยครับ
อืมเราไปดูข้างหน้าเนาะ
ก็คือพร้อมที่เปิดจำหน่าย
อันนี้ตีเบอร์พร้อมแล้วพร้อมที่จะ
ใช่ครับ
แบ่งแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อือหือ
นี่ก็มีเจ้าของไปแล้วอ่าอย่างก็เป็นตัวอย่างที่
อ๋อนี่เปิดอันนี้ติดจอง
บางตัวก็จะมี ลูกค้าที่เข้ามาจองไว้ก่อน
อื
ในช่วง
ม
อ่าสัปดาห์ที่ผ่านมาประมาณนี้ครับก็
ค่ะ ตัวนี้เปิดราคาไว้ตอนไหนถึงเท่าไหร่คะตอนนี้
ตัวนี้อ่าสามแสนครับ
สามแสน
สามแสนตัวนี้ก็จะเป็นลูกอีไลสี่ร้อยเหมือนกัน
อ๋อเป็นลูกของอะไรคะ อ๋อ
อ่าแต่ลักษณะของเขาก็อาจจะแบบอ่าเรื่องสีเรื่องอะไรก็อาจจะยังไม่ไม่ได้จัดมากเท่าตัวก่อนหน้าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเป็นสามารถเป็นแม่พันธุ์ที่ดีได้
ลูกซีไลสี่ร้อย ค่ะ ค่ะ
นี่ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมขาใครที่สนใจเนาะ
สนใจครับสนใจก็
อยากอยากอยากจะแบ่งพันธุกรรมดีๆนะคะจากทาง
อ่า
YZ สันติฟาร์มซึ่งเป็นสัปดาห์แห่งการขายนะคะซึ่งหมอเม่นนะคะเป็นผู้จัดการเนาะ
ครับ
นะคะก็เดี๋ยวคุณครูแบบจะทิ้งเบอร์โทรนะคะไว้ใต้คลิปเพื่อจะให้ท่านที่สนใจเนาะเข้ามาโทรถามหมอเม่นได้เลยถึงพันธุกรรมถึงตัวไหนที่สนใจราคาตัวไหนที่มีราคานี้ไหมมีราคาแบบนี้แบบนี้ไหมนะคะตัวผู้ตัวเมียนะคะโทรมาถามหมอเม่นได้เลยนะคะ
ใช่ แล้วก็ ได้ครับ หรือว่านัดวันเข้ามาชมตัวจริงก็ได้อ่าหรือว่าทักเพจของ
อ๋อได้
YZ สันติฟาร์มก็ได้
ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมคะแบ่งกันเยอะเลยนะในซีซั่นนี้นะคะแล้วก็จะมีการแบ่งแบบนี้ทุก
อ่าทุกๆสองเดือนครับหรือว่าขึ้นอยู่กับอ่าจำนวนวัว
ๆสองเดือนค่ะ
ของเรา
อ๋อค่ะแต่เปิดพูดง่ายๆคือเราจะเปิดแบ่งตลอดตลอดทั้งปี ขึ้นอยู่กับว่าวัวจะคลอดออกมาแล้วอายุที่สามารถแบ่งได้ใช่ไหมคะหมอเม่นคะ
อ่า ใช่ครับใช่ครับก็ขึ้นอยู่กับอ่า จำนวนวัวด้วยครับความพร้อมต่างๆหลายอย่างแล้วก็อ่าพร้อมมีการคัดสรรคัดวัวที่มีตำหนิต่างๆเราก็จะคัด
ค่ะอืมอันนี้มี
ออกไปแล้วอะไรเงี้ยก็เราก็จะคัดแต่วัวที่มีคุณภาพสำหรับอ่า ผู้ที่สนใจ เข้ามาเลี้ยงอะไรเงี้ยอย่างอย่างทุกตัวก็สามารถไปเป็นแม่พันธุ์ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่มีปัญหาเรื่องของโรคต่างๆ
ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะไม่ต้องห่วงค่ะที่นี่นะคะจะต้องเป็นเอ่อเป็นฟาร์มมาตรฐานนะคะซึ่งมีการ คัดสรรพันธุกรรมรวมไปถึงการดูแล สุขภาพวัวนะคะได้ดีนะคะเป็นระดับแนวหน้าของประเทศเลยเนาะนะคะท่านผู้ชมคะเปิดแบ่งแล้วใครที่สนใจนะคะก็สามารถนะคะเข้ามาดูตัวจริงหรือว่าจะเข้าทักเพจ YZ นะคะสันติฟาร์มเนาะหมอเม่นเนาะ
ครับ
นะคะเข้ามาขอรายละเอียดเกี่ยวกับหมอเม่นก็ได้หรือจะเข้ามาดูตัวจริงก็ได้แต่จริงๆก็อยากให้เข้ามาดูตัวจริง
ใช่ครับก็ก็เน้นชมตัวจริงครับเพราะว่าวัวก็อ่าความชอบแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน
นะคะเพื่อจะ ใช่แล้วดูในรูปดูในใบเพชรอาจจะยังไม่ถูกใจแต่พอมาดูตัวจริงอาจจะถูกใจก็ได้นะหมอเม่นเนาะ
อะไรอย่างเงี้ยครับอ่าใช่ครับ ไม่สวย อืม ใช่ครับเพราะว่าถ้าอย่างมารอบนี้ก็จะเป็นอาวัวพันธุกรรมนอกค่อนข้างเยอะ
โอ
อ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูก
้
ซี ซี อี ไลน์ สี่ร้อยทับหนึ่ง
ค่ะ
นะ
นะคะท่านผู้ชมขาเขาก็
ทั้งเทาทั้งแดงครับก็
อ่ะหมอเม่นมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมไหมคะ
เข้ามาดูได้ ก็ฝากติดตามเพจอ่า YZ สันติฟาร์มด้วยนะครับแล้วก็อ่าถ้าสนใจก็สามารถทักเพจได้ ทั้งน้ำเชื้อทั้งวัว
โอเคค่ะ
ตัวอ่อนต่างๆครับรวมถึงผลิตภัณฑ์ของเราด้วย
ค่ะ ค่ะโอเคนะคะท่านผู้ชมค่ะใครที่สนใจก็ทักมาได้เลยหมอเม่นพร้อมจะ service แล้วดูแลรวมถึงถ้ามาที่ฟาร์มก็จะมีพามาดูนะหมอเม่นเนาะมาดูตัวจริงๆไปเลยเพื่อว่าบางคนแบบตัดสินใจไม่ได้มาดูตัวจริงเลยดีกว่าค่ะท่านผู้ชมค่ะเพื่อความมั่นใจเนาะว่า
ใช่ครับอ่าดูตัวจริง
วัวที่เราเลือกเนี่ยตรงตามที่ตัวเองต้องการนะคะท่านผู้ชมค่ะเนี่ยมีให้เลือกมากมายเลยนะคะ นี่ดูบรรยากาศนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ใครที่สนใจก็เข้ามาดูได้เลยส่วนก็ฝากติดตามเดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้ากันไหนๆมา YZ แล้วเราจะต้องมีอะไรดีๆให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันอีกเยอะแยะมากมายค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณนะคะที่ฝากติดฝากติดตามช่อง Chatgen แล้วก็มีอะไรก็ สำหรับการซื้อขายก็ ของ YZ ก็โทรมาหาหมอเม่นได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ